แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
กราบสวัสดีนะครับพี่น้องมื้อนี้มา อยู่กับแซมพ่อบ้านอินดี้ Channel เช่นเคยนะครับพี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดนี่ครับผม มีขาหมูนะครับพี่น้องจะเป็นต้มยำขาหมูนะครับนี่เครื่องของเฮา ก็จะมีนี่ครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกกระเทียมนะครับพี่น้องนี่ในหม้อนี่เฮาก็ใส่เกลือต้มให้เดือดนะครับ นี่ใส่ลงไปเลย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะเขือเทศนะครับพี่น้อง น้ำเดือดๆแล้ว ที่เฮาเตรียมไว้เฮาก็ใส่ขาหมูตามไปเลยครับพี่น้อง ต้มไว้ให้มันเปื่อยประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับพี่น้องชั่วโมงหนึ่งถึง2ชั่วโมงแล้วแต่นะครับพี่น้อง1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงก็แล้วแต่ที่ต้มนะครับเนี่ยปล่อยที่แมงสีเลยนะครับ มื้อนี้เป็นเมนู แซ่บๆอีกคือเก่านะครับพี่น้อง ต้มยำขาหมูสไตล์แซมพ่อบ้านอินดี้นะครับพี่น้องนี่ ก็จะมีหอมรวมนะครับพี่น้องนี่อยู่ในนี้เลย ไว้ใส่ที่หลังตอนที่มันเปื่อยปรุงรสชาติได้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องนี่กับบักนาวนะครับพี่น้องเอ้ยนะ เดี๋ยวไปใส่ที่หลัง ตอนมันเปื่อยแล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวแซมพ่อบ้านอินดี้จะปิดฝาไป พี่น้องมาปรุงรสชาตินะครับนี่ผงนัวนะครับพี่น้องใส่ลงไป พ่อบ้านก็จะบ่ใส่หลายอย่างนะครับพี่น้องเลยก็จะใส่ผงนัวแล้วก็ใส่รสดีนะครับพี่น้องนี่ ผงปรุงรสของเรานั่นเองนะครับพี่น้องแค่นี้เลยนะครับพี่น้อง นะครับในการปรุงรสชาติแล้วเราก็จะมาบีบบักนาวใส่นะครับพี่น้องบักนาวนี่ครับ ใส่บักนาวเลย เพิ่มความเปรี้ยวนะครับพี่น้องนี่ ต้มบักย่างโดนนะครับพี่น้องเอ้ยเวลาประมาณ <laughs> เกือบ2ชั่วโมงได้นะครับพี่น้อง กลัวมันจะแบบว่าจะ เปื่อยดีนะครับพี่น้องที่เราต้องการโอเคนะครับพี่น้องเอ้ยนี่ ใส่บักนาวแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะครับ บ่มีอย่างยากมากมาย นี่ปิดแก๊สครับพี่น้องบัดนี้ใส่บักนาวแล้วปิดแก๊สครับ นี่ครับต้นหอมรวมของเรา ใส่ลงไปครับพี่น้องนี่ต้นหอมผักชีของเฮานี่แหละครับใส่ลงไปเลย นะครับพี่น้องนี่ ก็จะครนๆนะครับ นี่ คนๆคนๆให้เข้ากันนะครับพี่น้อง เป็นไงครับพี่น้องเอ้ยนี่โอ้ยนี่อีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้กันนะครับพี่น้องนี่บักเผ็ดบักเผ็ดนะครับพี่น้อง หรือว่าบักพริกป่นบักพริกผงเฮานี่แหละครับนี่ป่นแบบนี้ ทำผู้มักเผ็ดก็ ใส่เลยนะครับสีมันก็จะได้ออกสีแดงๆนะครับ สีแซ่บๆได้ล่ะ เนี่ยพี่น้อง โอ้ยต้มแซ่บขาหมูต้มยำขาหมูนะครับพี่น้องสูตรแซ่บพ่อบ้านอินดี้ พี่น้องก็ลองไปจัดกันเบิ่งนะครับพี่น้องรับรองว่า แซ่บแน่นอนนะครับพี่น้องนี่ โอ้สุดยอด น่ากินเหลือเกินอ่ะโอเคนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆเพียงซ้ำนี้นะครับพี่น้องพี่น้องก็ลองเอาไปเฮ็ดกันเบิ่งสำหรับเมนูต้มแซ่บต้มขาหมูนะครับพี่น้องเอ้ยนี่ จัดไปครับหนึ่งเมนูหนึ่งความแซ่บกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับ
Wow.